เดี๋ยววันนี้ลุงพรจะพามาดูอะไรครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูลุงพรครับ
ใจ
ลุงพรวันนี้พามาชมอะไร
เนี่ยมาชมระบบ
โอ
ตัก้น้ำรุ่นใหม่
ระบบดัมครับ ดัมปิกอัพครับท่านผู้ชม นี่
ใจสินสอดที่ล่างเลยบอก
โล
ดูครับโอ้นี่
เอาเกียร์ฝากแบบไฟฟ้า
ดูครับดูท่านผู้ชม
จานจับครับ
อันนี้ จานจับคอมเอ
ของ ผม
จานจับคอมเอ กดปุ๊บมันจับ
ปุ๊บก็ปั่น
แล้วก็ปั่น โอ้ ครับโอ้เสียเสิร์ชครับแห่งบ้านโคกใหญ่ครับดัดแปลงเองครับ เดี๋ยวพามาชมเทคนิคในการ ติดตั้งนะครับ ดูแล้วเอาไปลอกเลียนแบบได้เลยครับ นี่มีดึงเกียร์ฝากแล้วครับ ดึงเกียร์ฝากแล้วครับ แล้วก็กด เห็นไหมครับ กดคอมแอร์ครับตัวจับ เขาเรียกตัวจับหน้าคอมใช่ไหม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไม่ต้องใช้มอเตอร์ปั่น
ใช้เกียร์ฝากเลยครับไม่ต้องใช้มอเตอร์ครับ อันนี้คือเกียร์ฝาก อันนี้คือตัวดัดแปลงครับคอมเอ
อันนี้เบรกเฉยๆไม่มีลมยังไม่ได้โต
หน้า
ข้าวของเขาใช้ลมอ่อนๆ
นี่ ดำแบบเขาเรียกดำแบบอะไรนะแบบนอนบ่แบบ
ทำแบบแปลกครับ
อันนี้กี่ตัน
โอ้ยนี่ยก 2-3 ตันได้ครับ
เซิร์ช กี่ตันนี่
อันนี้เหรอ 2.5 ตัน
โอ้แจ๋วเลย เป็นข้าวครับ
ดูฝาข้างญี่ปุ่นด้วยฝาข้างญี่ปุ่น
ฝาข้างมีเนียมด้วยครับ
รุ่นญี่ปุ่น
โอ้ โคกดิเข็นข้าวสบายๆแล้วแกทำเองครับท่านผู้ชม โอ้แกไปหาของมาจากเมืองนอกครับ แกไปญี่ปุ่นบ่อยครับ แม่ ลงก็ไว นี่แหละ
โฟวินนะครับโฟวินบอก
โฟวินด้วยนี่ ท่านผู้ชม จะมี
มานี่
คันนี้เกียร์
มีอะไร
โฟวินครับ ไหนเกียร์ฝาก
นี่เป็นสวิตช์นี่เป็น
แล้วตัวเปิด
อันนี้ตั
นี่
วที่ทำคอมแอร์ใช่ไหม ปิดเปิดคอมใหม่หน้าคอม
อะไรด้วย
นั้นเกียร์ฝาก
อันนั้นแหละเก็บ
ไม่ใช่ปิดเปิด ปิดเปิด
เดี๋ยวมาดูกัน
ปิดเปิดกระบอกอ่ะ
โฟวินครับ
ขึ้นแล้วก็ดึงนี่ใช่ไหม
อืม
ดึงนี่ทีนี้เราอันนี้เราก็กด
อืม
นะ นี่มันก็ลง
อืมตัวนั้นจะเป็นเกียร์ฝาก ตัวนี้จะเป็นคอมเอ อ๋อแจ๋วแจ๋วครับท่านผู้ชม
คอมเอนั่นแหละเกียร์ฝาก
เออ
พาดมาทางนี้เลยได้ข้างนึงอ่ะ
ตัวปิดเปิด
เออ
พาดไปจากมุมเนี่ย
นี่เกียร์ฝาก
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวปั่น
อันนี้ตัวปั่น
นั่นแหละ
ก็รวมกันไง
ไอตัวปั่นเนี่ยเหมือนกับเกียร์ฝากของเรานั่นแหละ แต่นี่คือปิดเปิดวาล์วมันไงเปิด
อืม
วาล์ว
ใช่เหรอ
ก็ปิดเปิดวาล์วอันนี้นะนี่มันแม่แรงอ่ะปิดเปิดแม่แรง
อ๋อ
อันนี้มัน
นู่น
มันไม่เกี่ยวกับ
เปิด
นู่นนู่น
เกียร์ฝาก
อันนี้ขึ้นไงอันนี้มันขึ้นลงไงไม่ได้
อยู่นู่นเออ อ่าใช่
มันต้องเปิดตัวนู้นมันจะเห็นว่าไอ้นั้นมันจะชักเข้าชักออกแต่ตรงที่ปั๊ม
ใช่ มันจะชักเข้าชักออกอ่า
อันนี้เป็นเกี่ยวกับไฟสวิตช์กัน
อืม
ตัวนี้แหละที่เกียร์ฝากไอ้นี่คือตัวปิดเปิด
อันนี้มัน
กระบอกอ่ะ
อันนี้ขึ้นกับลง
อืม
อันนี้
นั่นแหละปิดเปิดกระบอกพอเปิดมันก็ลง
อืม
เปิดมันก็ลง
มา โอ้แจ๋วแจ๋ว
นี่ ตัวเอลิ
สวยเลย
ที่หมู่บ้านนี้มันอัดยาตัว
ญี่ปุ่น
อันนี้เอามาจากไหน
ไหน
ญี่ปุ่นเลย
มาอย่างนี้คุณเล่นไหนมาเลยที่ทำงานเนี่ยที่โบสัน
เนี่ยแกจะเปลี่ยนเป็นเพลาลอยด้วยจะเปลี่ยนเป็น
ไม่เขาพี่เอามาแล้วแต่ที่เขาเกี่ยวว่าผิดมันเป็นอันนี้มันอยู่ไอ้เพลาในอันนั้นมันต้องเพลานอกมันเป็นสองล้อ
อ๋อ
เลยใส่ไม่ได้มันติดแหนบ ใส่ในหกล้ออ่ะ แล้วก็หน้าใส่แน่หกล้อ
อ๋อ จะใส่เพลาหกล้อ
มันเป็นไอ้ยางซีเส้นไงมันเพลาอันนี้
อันนี้มันมาทั้งตัวคอกมาเลยเหรอ
ทำเองไง
อ๋อคอกทำเองแต่เอาอันนี้มา
เออ
ราคา
อ๋อทำฝักข้าง
ข้างก็มาทำเองเนาะ ข้างก็มาจากนู่นแหละ แต่พ่อพวกอะไรนี่
ตีกอล์ฟครับ
อืม แล้วถ้า มีคนสนใจล่ะ ฮะ
เดี๋ยวไปว่ากันที
<laughs> ยังไม่รับทำใช่ไหม ยังไม่รับทำ
ไม่มีเวลาดิ
อ๋อ
ไม่ได้ใส่นาฬิกาเนี่ย
แต่แต่ไม่หวงวิชาเนาะ
เอาไปเลยมีปัญญาคนเราน่ะทำได้ทำแล้วเนาะ
อ่า ครับ
ใครจะมาทำ
FC ท่านใดสนใจก็เอาเก็บเอาไปทำเลยครับ เป็นตัวอย่างให้ดูครับเปิดให้ดูอีกรอบดิเจ๊ เปิดให้ดูตัวนี้อีกรอบ ให้ FC เขาเอาไปทำตัวอย่าง เป็นเกียร์ฝาก
ไม่มีเขาบ้านเราเอามาทำเยอะแยะ
ไม่ต้องใช้มอเตอร์ครับ อ๋อ นี่ไม่ต้องใช้มอเตอร์ครับ มีอะไรสายพาน ตัวนี้ แอร์เก่าๆใช่ไหม เอาแอร์เก่าๆมาลูกปืน ตุ๊กตาเบอร์
เบอร์อะไรก็ได้อะ
ใส่สองตัวดัดแปลงเพลาเอา แล้วก็โซ่ อันนี้ถ้าไม่โซ่
สายพานก็ได้
สายพานมันจะฟรีใช่ไหม
ซื้อ
สายพานได้ไหม
มันก็ได้
กัน
สายพานก็ได้
สายพานก็ต้องใส่เป็นสายพานคู่
แต่พานก็ต้องซื้อไม่ใช่ฟรี
แค่นั้นไม่มีอะไรก็เดินระบบไฟเนาะ
แค่นั้นเองกินเข้าในตัวแล้ว
ก็เนี่ยก็คือปิดเปิดนั่นแหละปิดเปิด
นี่ปิดเปิด อ๋อ อ่ะ ท่านผู้ชมคร่าวๆครับ ตัวกระบอกยิงหลังก็ไม่ยากครับซื้อมาเป็นชุดเลย
อันนี้ถ้าเราใช้เกียร์ฝากมันจะอยู่ข้างหลัง แต่นี่ไม่มีเกียร์ฝาก
ข้างหลัง
คือเรามาจับอยู่ข้างหน้าเราก็ต้องเอาสายที่มาข้างหน้า
เขาจับอยู่ข้างหน้ามันใน ตรงนี้กับนี่เชื่อมมันไปคนละทาง
มีคนละทิศ
มันต้องใส่อย่างนี้ ถ้ามันใส่ได้มันยิงตรงกันได้มาต่อตรงไปนู่นได้ใช่ไหมแต่อันนี้มันหมุน
ถ้ามันหมุนทิศเดียวกันอยู่ตรงนี้เลยก็ได้
ไอ้รอบอันนี้มันหมุนคนละทางต้องกลับกับรอบเพราะอย่างนี้มันจะดึงกลับอย่างนี้ใช่ไหม มันกลับข้าง
ครับอ่ะ ขอบคุณป๋าเสิร์ชมากๆนะครับที่ให้ความรู้ครับ
เอาสบาย ไปแล้วเนาะไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วขอบคุณนะครับที่ให้เหล็กฟรีครับ
ให้เหล็กที่สองเส้น
<laughs> อย่าลืมนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ตามยับ
อะไร
ผม
เอาแบบนี้เลย